กรมการข้าวเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ 54 อัตรา ตำแหน่งที่รับสมัคร 1. นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ 13 อัตรา คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรี ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ทางการเกษตร การเกษตรทั่วไป พืชศาสตร์ วิทยาศาสตร์การเกษตร เทคโนโลยีการเกษตร ทางพืชไร่ ทางพืชไร่นา ทางกีตวิทยา ทางอารักขาพืช ทางโรคพืช ทางโรคพืชวิทยา ทางปฐพีวิทยา ทางปฐพีศาสตร์ ทางการอาหาร ทางวิทยาศาสตร์การอาหาร ทางเทคโนโลยีการอาหาร ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ทางเทคโนโลยีการแปรรูปอาหาร สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช 2. ตำแหน่งนิติกรจำนวน 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์ 3. ตำแหน่งเศรษฐกรปฏิบัติการ 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ 4. เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติการ 19 อัตรา วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาธุรกิจเกษตรและสหกรณ์ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการเกษตร สาขาวิชาเกษตรกรรมอุตสาหกรรมสาขาวิชาเกษตรอุตสาหกรรม สาขาวิชาการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาช่างกลการเกษตร หรือได้รับอนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี ต่อจากประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ 5. ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน 1 อัตรา วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาวิชาบัญชี การเงินและการธนาคาร 6. เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน 9 อัตรา วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในทุกสาขาวิชา 7. นายช่างเครื่องกลปฏิบัติการ 6 อัตรา วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต เทคนิคโลหะ สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตร 8. นายช่างเทคนิคปฏิบัติงาน 1 อัตรา วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาช่างกลการเกษตร สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้า ไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีโทรคมนาคม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 9. นายช่างไฟฟ้าปฏิบัติการ 3 อัตรา วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีโทรคมนาคม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกตำแหน่งนี้นะครับ จะต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ในระดับตำแหน่งวุฒิการศึกษาที่สมัครสอบ ผู้ประสงค์จะสมัคร สมัครได้ตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน ถึง 9 ธันวาคม 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ risethailand.thaijobjob.com ในหัวข้อ รับสมัครสอบแข่งขัน